รบกวนสอบถามหน่อยครับ สถานีรถไฟมหาชัยไปทางไหน
เนี่ย เดินเข้าไปในซอยเนี้ย ซอยเล็กๆ เนี่ย
ครับผม
ซอยเล็กๆ เนี่ย ตรงไอ้ร้านข้าวหมูแดงเนี่ย เดินเข้าไปเลย เดินตรงไปอย่างเดียวเลย
ข้างๆ ป้ายเหลือง
ใช่ครับ ใช่
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินตรงเข้าไปอย่างเดียวเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ກະພໍດີມື້ນີ້ເປັນວັນຢຸດຂອງພວກເຮົາ ກະເລີຍວ່າຊິພາກັນອອກໄປຂີ່ລົດເລາະ ພັກຜ່ອນຢ່ອນໃຈ ພັກຜ່ອນສາຍຫູສາຍຕານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປກັນລະ ພຸ້ນ ບໍ່ມີຈຸດໝາຍປາຍທາງນະພີ່ນ້ອງ. ກະດຽວໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມໆກັນກັບພວກເຮົາເນາະ ວ່າພວກເຮົານີ້ ຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງພວກເຮົານີ້ຊິໄປສິ້ນສຸດຢູ່ກັນໃດພີ່ນ້ອງ ຂອງມື້ນີ້ເນາະ. ພາກັນອອກໄປຂີ່ລົດເລາະພີ່ນ້ອງ ໄປ. ເກັບປັກນະ ກະໂອເຄເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກະພວກເຮົາມາຢູ່ທີ່ຫົນທາງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຄືຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງພວກເຮົາມື້ນີ້ກໍຄືຊິໄປກຸງເທບເນາະ. ແລ້ວກະເທົ່າທີ່ຖາມເພິ່ນກໍຄື ເພິ່ນບອກວ່າຂຶ້ນລົດສີຟ້າຕົວນີ້ ມັນຂຶ້ນທາງຫຼັງອະ. ນີ້ຂຶ້ນລົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.
ເອົາໜ້ອຍມາເລີຍຊິ
ຢາກິນ ຮະ ບໍ່ໄດ້ກິນຢາ ຮຽບຮ້ອຍ ກິນອະ ເປັນໜ້າເຫັນເອີຍຈັງ.
ທາງນີ້ໄປ.
ເຮົາໄປຖາມເຂົາກ່ອນບໍ່?
ຮະ?
ເຮົາໄປຖາມເຂົາກ່ອນ
ໄປຖາມໄປ ໄປແລ້ວ ໄປ ເອົາໄປຖາມເຂົາເຈົ້າ ເທົ່າໃດ? ເທົ່າໄຫຼ່?
เท่าไหร่ครับ คนละ 20 คนละ 10 บาท ใบเดียว ครับผมขอบคุณมากครับ
ไอ้
ตลก
อันที่แค่เราว่าจะได้
อ่ะ เราว่าขามนี่ไป ว่าคือปกติเขาไปทางพุ่นนะ
เออ อะไรไปใช่ปะเนี่ย
อันนี้นี่น่าจะแม่นเข้าทางหลัง ครับ เราบอกว่าขามทาง หรือว่าคันอยากให้จื้อเขาก็ย่างกลับไปพุ่นแล้วก็ไปพุ่นก็ได้
ฮะ
ไปทางเก่าเฮา <laughs> เนาะเดินทางด้วยตัวเอง
เอาไปทางไหนปะเนี่ยไอ้ขามนี่น่ะ ไอ้ขามนี้
ข้ามนี่
ขามบันไดนี่ไปทางขามนี่โหหุยไปทางใดนี่
โค้งไปพุ่นก็ได้ ทางใหม่เอา
ฮะ
คอยไปแล้ว เบิ่งเขาแล้วก็เขาก็ไป
เออหมาลายอยู่นี่เนาะ <laughs> ไปบอกเข้ามาเลยได้ปะ
เออเบิ่งรถเบิ่งลาก็ได้ ไป <laughs> ที่ไปทางนี้เลยทางนี้
ไปทางนี้เอาบ่
คันไปทางนี้นี่จื้ออยู่
ไปทางนี้เอาอย่างนั้นจื้อ
แม่นบอกดำบ่เด็ก
แม่นครับ
โอ้ยไปไสมาเนี่ย
<laughs>
พอดีหากันลูกกระโหมากับว่าสิพากันไปขี่รถไฟเล่นอยู่ครับ
อ๋อ เฮ็ดงานแถวนี้บ่
แม่นครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เที่ยวให้ม่วนเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs>
ลืมการสวนแล้วก็คำว่าสวน
ไอ้มันเหลียวไปนี้บ่ เขาไปนี้แม่นเนาะ ใช่ไหมมาผิดทางจะได้ แม่นบ่
ถามเขาเจ้า แม่นก็
แม่น ก้า ไอ้ก็บ่เบิ่งอยู่โทรศัพท์เบิ่งอะ
อ๋อ
ไอ้ถ้าว่าแม่นเขาเสียเวลาเด้อ
รบกวนสอบถามหน่อยครับสถานีรถไฟมหาชัยไปทางไหน
อ๋อเนี่ยเดินเข้าไปในซอยเนี้ยซอยเล็กๆเนี่ย
ครับผม
ซอยเล็กๆเนี่ยตรงไอ้ร้านข้าวหมูแดงเนี่ยเดินเข้าไปเลยเดินตรงไปอย่างเดียวเลย
อ๋อซอยเล็กๆ
ครับ
ข้างๆป้ายเหลืองใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณ
ใช่ครับใช่ ครับ
ขอบคุณ
มาก
ผมครับ
ค่ะ
ครับ
เดินตรงเข้าไปอย่างเดียวเลยไม่ต้องเลี้ยวเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> มั่นใจขนาดนั้นแม่น ไปฝั่งนั้นปะ
โอ้ อีหลากอีเรือไปเนาะ โอ้ยพี่น้อง เป็นตาตลกเนาะ กับการเดินทาง มา สถานีรถไฟผู้เดียวพี่น้องอันนี้ขนาดแบบเขตนี้เนาะ ยังว่าหลงๆลอๆอยู่แถวนี้แล้ว พอดีเข้ามาก็อาศัยสอบถามนำเขาเจ้าตามทางนี่ก็ เขาเจ้าก็แนะนำอู้ดีดีเนาะพี่น้องเนาะ บาทนี่ ปึ๊บปั๊บ <laughs> ฮอดแล้ว
ต้องซื้อบีกับซื้อหยัง
พุ่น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 
เอา
โอ้ ก่อนสิฮอด
อุปสรรคในการมาแบบ
<laughs> ม่วนไปอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเนาะมาแบบนี้ก็ได้แบบได้ผจญภัยได้คิดเองเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เองนะได้เรียนรู้เองโอ้ คักเลยแบบนี้ก็ได้ นี่ ฮอดแล้วสถานีรถไฟ
มาอีกทีหนึ่ง
ตายยังหัวพี่น้อง
เออเขามานำกันเขาจะลงว่าตัวเองบ่ลง เขาจะมาหอดปลายแล้วเนาะเขาจะว่าเนาะ
คือแบบ คือเฮาก็คิดว่าเขาเจ้าสิไปยูเทิร์นหม้องที่ว่าเฮาจื่อได้หั้นนะแต่ว่าสุดท้ายเราบ่ไปก็เลย
เลาะมาอีก
แผนที่วางมาทั้งหมดนี่ผิดหมด ก็เลยพากันเลาะมาตามทางแล้วก็พอดีพ้อบรรดาพ่อแม่พี่น้องนั้นหลายๆท่าน
เขาเจ้ามาส่งเรามาทางนี้แล้วเขาจะออกมาทางนี้ไหม
แม่นเนาะ
เทื่อหน้าน้องก็ยังบ่จื้อเทื่อ
ก็คือกันนั่นแหละ นะพวกเฮามาก็อาศัยถามเขาเจ้ามาตามทางเขาเจ้าก็แนะนำดีดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องคนไทยอันนี้สุดยอดเลยแบบ เรื่องแนะนำหันๆนี่ๆเนี่ยโอ้ประทับใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขนาดพวกเฮาหลง <laughs> มันยังเกิดความประทับใจขึ้นเลยนะเอา เนี่ยเนาะ เอาความสุขของการเดินทางมันบ่ได้หมายว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์ perfect บางครั้งก็หลงแหน่รอแหน่ก็ เป็นความสุขระหว่างทางนะเป็นอีกรสชาติหนึ่งของชีวิต บัดนี้ก็รอท่า ให้
เขาเจ้าเปิดบ้องอะเนาะได้ซื้อปี
ให้เขาเจ้าเปิดขายปี้แล้วก็ซื้อปี้ออกเดินทางต่อไปยังกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะจักสิฮอดบ่ฮอดก็
ฮอด
ติดตามไปนำกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ
ฮอดบ่ฮอดอันฮอดฮอดแต่ว่าแล้วเขาสิได้ไปลงไสนี่
<laughs> อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
คือความจริงพวกเราก็พอมีคนรู้จักเนาะอ้ายฮักอ้ายแพงหลายๆท่านอยู่แต่ก็ อันนี้เป็น
ลอง
สิว่าแนวใดแบบ อยากลองเบิ่งพี่น้องโดยที่ว่าบ่ต้องไปรบกวนเพิ่นซี้นะว่าพวกเราสองคนนี่สิไปฮอดไปถึงบ่ก็
อยากลองเบิ่ง
เลยเป็นคอนเทนต์ ใน EP รอบนี้ขึ้นมาเนาะมันก็อาจสิมีหลายๆคลิป เดินทางนี่ก็อาจสิเป็น EP 1แล้ว
ลงทางเนี่ย
หลงทางเนี่ยนะเนาะพี่น้องเนาะ
ลงทางในมหาสมุทรสาครปะลงทาง
หลงทางก่อนที่เข้ากรุงเทพก็มาหลงทางอยู่สมุทรสาครก่อนนะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราถ่าขึ้นรถไฟพี่น้อง นี่นะพี่น้องเนาะ เขาจะเอิ่นยาไหมอะ
ยาแก้
แกเมา
ยาแก้เมา
พอดี เช้านี้เพิ่นขี่รถเท่าใดเนาะ เมาเท่านั้นก็เลยต้องกินยาตัวนี้กันเพราะไว้นี่ <laughs>
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
มา
กินลาแล้วแล้วก็นอน
ก็ เดี๋ยวจักหน่อยเวลาน่าจะราวๆประมาณ อ้าวหายแล้ว
<laughs>
นี่ 8:39นะพี่น้องนะก็ รถเพิ่นน่าจะมาฮอด ก็รอท่าต่อไปเนาะจักหน่อยเพิ่นเปิดขายปีก็พวกเฮาก็ไปซื้อปีแล้วก็ออกเดินทางไปกรุงเทพพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ